สวัสดีครับ ก็มาพบกันอีกเช่นเคย ส่องไปโม้ไปกับไอซ์สไปซี่ครับ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาชมเหรียญรุ่นแรกครับ เป็นเหรียญเสมารุ่นแรก หลวงปู่ปงวัดธรรมเจดีย์ครับ อันนี้เป็นเกจิอาจารย์อีกหนึ่งองค์ของจังหวัดสิงห์บุรีที่มีความเข้มเข้มขลังเอกอุอีกท่านหนึ่งนะครับ อันนี้ครบเครื่องครับ ทั้งเมตตามหาเสน่ห์มหานิยม แคล้วคลาดคงกระพันกำบังกาย มีในมีพุทธคุณในเหรียญเดียวกันเลยครับ อันนี้ครับนี่นี่คือเหรียญเสมารุ่นแรกปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม นะครับ หลวงปู่ปรงนั่งทับงูครับ ท่านท่านผู้ชมจะเห็นไหมฮะ นี่อันนี้เป็นเสมานะครับ เป็นรูปเสมา และนี่นะครับทับงู เพราะหลวงปู่ท่านเกิดปีมะโรงครับ ปีงู ท่านก็เลยมีเอกลักษณ์ก็คือเป็นงูนะครับ นี่ได้มาดูชมด้านหลังนะฮะ นี่จะเป็นยันของท่านเลยนะครับเนี่ยยันที่ท่านสำเร็จ ยันนี้ที่ท่านลบผงวิเศษนะครับ ลบผงวิเศษห้าประการนะครับเนี่ย ลบผงมาอยู่ในพวกจะพวกเนื้อผงต่างๆ อิทธิเจปัทมังตีที่นิสิงเหมหาราชพุทธคุณ ที่หลวงปู่ปงท่านลบนะครับเนี่ยท่านก็จะใช้ยันนี้มีตัวตัวเขียนฮะนี่นะครับเนี่ยที่ระลึกครบรอบอายุ แปดสิบห้า ปีนะฮะเนี่ยครับนี่นี่จะเป็นอีกเหรียญรุ่นหนึ่งครับที่มีความเข้มขลังเอกอุมาก ทุกครบเครื่องครบทุกด้านครับในพุทธคุณ อย่างที่ผมกล่าวมาแล้วนะครับเนี่ยพุทธคุณครอบจักรวาลเลยหลวงปู่ท่านลงให้หมดเลยนะครับ เหรียญรุ่นนี้ แล้วก็จะมีอีกเหรียญรุ่นหนึ่งครับ นั่งทับปืนออกปีพศเดียวกัน สองพันห้าร้อยสามสิบสาม แต่อันนั้นจะให้ทำบุญของวัดช่องลมครับเนี่ยจะมีความเข้มขลังไม่ต่างกันเลยครับ เป็นเหรียญรูปไข่เดี๋ยวคราวหน้าผมจะเอามาลงให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ